สวัสดีทุกคน สวัสดีครูบาอาจารย์ อ่า ผู้ถือศีลสูงก็ไม่หญิงแล้วก็ อ่า ผู้รักผู้ใหญ่เนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก เอฟ ซี หลานน้อยเอง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พลังเงียบ บางทีแม่ไม่ได้เอ่ยชื่อพวกคุณก็ต้องกราบขออภัยนะคะ เอ่อ วันนี้คลิปนี้แม่ขออนุญาต แสดงความเสียใจ กับครอบครัวคุณอ๋อมเนาะ พระเอก แม่ก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกัน ก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สัมปรายภพ อ่า ก็ถ้าใน ใน ในความคิดของแม่หญิงนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้เกี่ยวกับใคร ก็คือคุณอ๋อมเนี่ย เหมือนเขาเป็นเทวดานะ อ่ะ แล้วก็เขาหนีมาเกิด เออ เพิ่นอยากมา เพิ่นคืออยากมาเที่ยวโลกมนุษย์แบบนี้ค่ะ มาแล้วมันติดใจ มันไม่อยากกลับอ่ะ เออ มันมีความสุขไง เออ ก็คือทีนี้สวรรค์ก็เรียกให้เขากลับ เขาก็ไม่ยอมกลับ เออ แม่ไม่รู้ว่า อ่า ครอบครัวคุณอ๋อมเป็นยังไง แต่แม่ แม่ แม่ อันนี้คิดเองเด้อ <laughs> คิดเอง คิดเอง ไม่เกี่ยวกับใคร ทำไมคุณอ๋อมต้องเป็น เป็นโรคตรงหัวใจเขา ก็ต้องสวรรค์ต้องการเอากลับแบบด่วนเลย คือไม่ให้มีทางรักษา นี่แกก็ยื้อยื้อยื้อมาจน สามสิบเก้า ปี หลังจากนั้นก็ไม่ไหวแล้ว สวรรค์เจาะแล้วอ่ะ เขาจะเอากลับ แม่จะบอกให้พวกคุณรู้นะ ถ้าอยากเห็นนางฟ้าเทวดาอยู่บนโลกมนุษย์ หน้าตาเป็นยังไง ก็คือเหล่าดาราทั้งหลายนี่แหละ นี่แหละพวกเขาคือนางฟ้า พวกเขาคือเทวดา อยู่ที่ว่าเบื้องบนจะเรียกกลับช่วงไหนเวลาไหนแบบนี้ค่ะ นักร้องนักแสดงพวกนี้เขาเป็นเทวดานางฟ้าหมด เห็นไหมพวกเขามาแบบแต่งตัวสวยสดงดงาม หยาดฟ้ามาดิน แล้วเวลาเราดูเขาแต่งตัวเห็นไหม มันก็จะสวยเหมือนตกอยู่ในภวังค์อ่ะ เพราะพวกเขาคือเทวดา อ่า พวกเขาคือนางฟ้า เหมือนเพลงของใครว่าคุณชลินป่ะลูก เอ่อ หยาดเพชรอ่ะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ล่วงมาจากฟ้าหรือไร เนี่ย พวกเขาคือเทวดาคือนางฟ้า ถึงเวลาก็กลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ บางคนก็อยู่ไม่นานเห็นไหม เหมือนคุณทำโทนวนิกพวกนี้ก็คือแบบพวกเขาแบบมาไม่นาน ต้องกลับขึ้นข้างบนหมด คือหมดเวลาที่จะอยู่บนโลกมนุษย์แล้ว พูดง่ายๆว่าอาจจะลงมาเพื่อสร้างสมบารมี แล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะอยู่นานอยู่ อยู่นานอยู่ไม่นานแบบนี้ เหมือนคุณพุ่มพวงแบบนี้ เขาก็ต้องกลับเร็ว เออ คุณสายัน คุณยอดรักก็ช้าหน่อย เออ เหมือนคุณชลินนันทนากรนี่ก็ช้าหน่อย ท่านอายุเท่าไหร่ละ เก้าสิบกว่าปีใช่ไหม หรือเปล่า คุณชลินจากไปอายุเท่าไหร่วะลูก เออ แต่ว่าส่วนอาฉลองนั้น เก้าสิบสาม ปี เออ พวกเขาล้วนแต่มาจากเบื้องบนทั้งนั้น เขาเรียกว่าเมื่อดาวกลับขึ้นสู่ฟ้า เออ หรือเมื่อพวกเขากลับขึ้นสู่ เอ่อ ที่เดิม อืม เนี่ย แม่พูดได้เลยว่า ใน ในความคิดของแม่หญิงนะ ดาราศิลปินทุกท่านเนี่ย พวกเขาเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เพราะว่าถ้าเราจะสังเกตนะ พวกเขาจะมี เอฟ ซี แฟนคลับ อ่า เห็นไหมคะ นั่นแค่พวกเขานึก พวกเขาก็จะได้ คนก็จะไป support ไปเปย์บ้าน เปย์รถ เปย์เครื่องบิน โอ้ย แต่ละคน แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามาแล้วละโมบโลภมาก เออ มาแล้วก็คิดไม่ค่อยดี เออ ทำให้ดวงชะตาหรือการดำเนินชีวิตมันดูเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดไป เออ แล้วเหมือนคุณอ้ำแบบเนี้ย นี่เขาก็คือนางฟ้านะ คุณอ้ำนะ อ่า คุณอ้ำ คุณนิโค คือหลายๆท่านน่ะ เป็นนางฟ้าหมดเลย เออ เขาจะเป็นแบบมาให้ความสุขเห็นไหม พอเราเห็นเขาเราก็มีความสุข เราก็ชื่นชมเขา คุณอ๋อมก็เช่นเดียวกัน คุณอ๋อมก็คือเทวดาตกสวรรค์ลงมาเพื่อสร้างสมบารมี หรือเขาอาจจะหนีมาก็ได้ แต่แม่เชื่อว่าคุณอ๋อมหนีมามากกว่า ไม่ได้มาเพราะสวรรค์ให้มา หนีลงมาเกิด เออ พยายามยื้อพยายามต่อรอง การต่อรองของเขาคือเขาพยายามทำความดีทำดี คือคุณอ๋อมเนี่ยแม่มองว่าเขาไม่มีเรื่องเสียหาย เขาเป็นผู้ชายที่สุภาพ อืม ดีไม่มีที่ติเลย ทำไมเขาต้องเป็นแบบนั้น เพราะสวรรค์จะเอาเขากลับแล้ว ถ้าไปให้เขาป่วยอย่างอื่นมันก็รักษาได้ไง ทางมนุษย์ก็จะเอาความจะเอาชนะให้ได้ แต่ทีนี้สวรรค์ก็เลยเจาะไปที่หัวใจเขา เพราะยังไงมึงก็ช่วยไม่ได้ กูต้องเอากลับ อืม ประมาณนี้นะคะ ส่วนว่า เอ่อ หลายๆคนเนาะ แล้วลูกๆก็จะถามว่า เอ้า แล้วหมอลำล่ะแม่ หมอลำก็คือเทวดานางฟ้าคือกัน แต่เขาเป็นฝ่ายบันเทิง อ เพราะบนสวรรค์นี่ก็จะมีจะมีเอ่อนางอัปสรมาไล่ลำใช่ไหมอืมแล้วก็จะมี กล่อมมีดนตรีมีโน่นนี่นั่นฝ่ายหมอลำเขาก็คือเป็นเทวดาเหมือนกันแต่เป็นฝ่ายบันเทิงอ่าส่วนนักร้อง สตริงพวกนี้เขาก็เป็นเทวดาแต่เป็นฝ่ายบันเทิงเช่นเดียวกันเขาก็จะแยกสตริงหมอลำคือจังซี่ล่ะกะสวรรค์เหมือนกันเลยกับมนุษย์เราเพียงแต่ว่าพวกเขาอะ ไม่แก่ อ่าพวกเขาจะไม่แก่อันนี้กูคิดเองนะ <laughs> คิดเองคิดเองใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ในนี้แม่ขอพูดเพราะว่าแม่รู้สึกอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ไม่ได้อ้างอิงจากอะไรนะคะคิดเองว่าเองนักเลงพ่อค่ะอ่าใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็บ่เป็นหยังเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเออส่วนใครจะคอมเมนต์โต้ยังไงแม่ก็น้อมรับนะคะเออแล้วก็ สองสามวันมาเนี่ยแม่ให้ลูกกบกดหัวใจให้อาจจะมีคนมาคอมเมนต์ไม่ดีลูกกบก็กดหมดละเพราะเขาไม่รู้เรื่องก็ไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าใครคอมเมนต์ไม่ดีมาได้หลายในช่องแม่จะไปกดหัวใจให้เขาอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะเพราะแม่ไม่ว่างให้ลูกกดลูกกบกดหัวใจเขาจะไม่รู้ว่าใครพิมพ์อะไรเออมันมีหน้าที่กดอย่างเดียวเพราะนั้นไม่ต้องน้อยใจแม่หญิงนะคะเออหรือและแม่จะไม่กดหัวใจให้ดีไหมวะอืมกลัวจะมีปัญหานู่นนี่นั่นโอเคเข้าใจ อ่านะคะแล้วก็ สังเกตนะแต่ละคนน่ะ สวยหล่อ อ่า ไปไหนก็มีคน ห้อมล้อมเขาน่ะ อ่าเป็นมีคนห้อมล้อมมีคนแบบว่าดูแลประคบประหงมน่ะเหมือนมีข้าทาสบริวารเออเวลาเขาไปแสดงตรงนั้นตรงนี้เหมือนคุณเบิร์ดธงชัยแบบเนี้ยเขาก็จะมีคนดูแลเขาเห็นไหมนี่คือ เทวดานางฟ้า อืมประมาณนี้ ก็จะมีศาสตร์และศิลป์ข้างบนน่ะมันจะไม่มีกลางวันกลางคืน มันมีแต่แสงสว่างอย่างเดียว ข้างบนเนี่ย มีแต่แสงสว่างอยากกินอะไรก็คิดคิดแล้วก็อิ่ม เออไม่ อยากเจอใครก็เห็น อ่าแล้วก็โอเค อ่าแล้วก็ผ่านไป คือทั้งวันทั้งทั้งวันทั้งคืนของพวกเรามีมืดมีสว่างนี่คือกฎของ จักรวาลหรือกฎของโลกมนุษย์แต่เบื้องบนน่ะสวรรค์เขาจะสว่างไสว สีทองผ่องอำไพเออจะมีแต่ความสวยงามหน้าตาดีผู้หญิงนี่เขาจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะอ่า อันนี้ อันนี้ขอย้อนไปคุณย่าคุณย่าแม่หญิงนี่เล่าให้ฟังว่า แกบอกว่า บนสวรรค์น่ะ เมื่อไหร่ที่ออกจากที่พักนะเขาจะมีที่พักให้เป็นเป็นเหมือนเป็น ถ้าเป็นทางทางทางบ้านเราก็จะเป็น เป็นปราสาทราชวังแบบนี้นะอืมมีมีความสวยสดงดงามมีทองมีหยงมีเพชรประดับประดาเต็มเลยที่ที่ที่พักของเราเออถ้าถ้าเหล่านางฟ้าน่ะทีนี้เมื่อเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะนางฟ้าเขาก็จะมีครอบครัวนะเออมีครอบครัวอยู่มีผัวมีเมียแบบนี้แหละ แต่เมื่อไหร่ที่ออกจากบ้าน อ่าเมื่อไหร่ที่ออกจากเคหสถานหรือจากวังตัวเองน่ะ ไปเจอกันนี่ เป็นเหมือนกันหมดเลย จะอยากเป็นหญิงก็เป็นหญิงทั้งหมดเป็นชายก็เป็นชายทั้งหมด คือแล้วหน้าตาก็เหมือนจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อ่าเพราะว่ามันเหมือนกันหมดหน้าตาคือกันทั้งหญิงและชายแบบนี้ค่ะอันนี้คุณย่าเล่าให้ฟังเออนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ก็จะมาขอแสดงความเสียใจกับคุณครอบครัวคุณอ๋อมเนาะพระเอกนะคะท่านก็ได้จากไปด้วยวัยสามสิบเก้าปีนะคะก็ ถือว่า ดาวกลับสู่ฟ้าเออหรือกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วนะคะ หลายๆท่านที่เรา รู้สึกใจหายเนาะแม่เนี่ยเหมือนตอนคุณแม่พุ่มพวงแม่ก็เสียใจเออตอนที่ มีใครอีกที่จากไปแล้วแม่ใจหายอ้อ คุณสาวรีปกาพันธ์แม่ก็ใจหายเออแบบเป็น เอฟ ซี เพิ่นเออแล้วก็เหมือนอาฉลองนี่ก็ใจหายนิดหน่อยแต่เราแบบ ท่านเป็นผู้กำกับ แต่แม่ก็ไม่ได้รู้สึกเออ เขาเรียกว่าไม่ได้รู้สึกเอ่อรักอะไรนะแบบแต่ชื่นชมนับถือแค่นี้แต่แม่จะ รักเอ่อ คุณอาชลินคุณสาวลีคุณพุ่มพวง เอ่อหรือคุณยอดรักคุณสายันจังซี่ไหมคะเออแม่แม่จะรักไปแบบนี้แล้วก็ดาราหลายๆท่านเนาะแต่ก่อนก็จะมีคุณอะไรนะ อุ้ยลืมชื่อแล้วอ่ะ เออจากไปก่อนวัยอันสมควรยี่สิบกว่าปีแต่ละคนที่จากไปเนี่ยแม่ก็ใจหายแบบว่า สมัยก่อนพวกเขาไม่ได้ทำหน้าทำตาเหมือนเดี๋ยวนี้เออไม่มีศัลยกรรมเกิดมาก็สวยเกิดมาก็หล่อเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าสวรรค์ปั้นแต่งนะคะแต่ว่า มันก็แล้วแต่โชคชะตาเนาะแล้วแต่เวลาสวรรค์จะกำหนดให้เราอยู่บนโลกมนุษย์เท่าไหร่แต่บางคนเขาก็ฝืนเขาก็ยื้อเขาทำยังไงเขาทำบุญเยอะ เออยื้อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเหมือนคุณออมเนี่ยเขาก็ทำบุญเยอะอืมแต่มันก็สุดสายป่านแล้วสวรรค์บอกไม่ไหวแล้วกลับขึ้นมากลับขึ้นมาก็ต้องกลับ ทั้งที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งคุณอ๋อมก็อาการดีขึ้นแต่มันก็ยังยังดีไม่พอเออคือจากไปอย่างสงบนี่ก็คือแบบ ยื้อไม่ได้แล้ว ต้องไป ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ อันนี้แม่ก็มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับถ้าเราอยากรู้ว่าเทวดานางฟ้าที่อยู่บนโลกมนุษย์เขาคือกลุ่มไหน คือกลุ่มดารานี่แหละ เออ แต่อยู่ที่ว่าคนนั้นมีความคิดดีไหม ถ้าเขาคิดดี เขาเป็นคนดี เขาก็จะอยู่อย่างสง่างาม อยู่เหมือนคุณอ้ำพัชราภาแบบเนี้ย อ่า ก็คือจะเป็นเบอร์หนึ่ง หรือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ดาวค้างฟ้า เออ แต่ถ้าแบบเหมือนในหลวงของเราเนี่ย ท่านคือเทพ ท่านคือสมมุติเทพ ในหลวงทุกพระองค์นั่นแหละ ท่านคือเทพ แต่พวกเทวดา ดาราเนี่ยก็คือเทวดานางฟ้า แต่ในหลวงของเราท่านคือสมมุติเทพ ถ้าเราอยากรู้ว่าเทพหน้าตาเป็นไง ในหลวงนั่นแหละ ชัดเจนเลย เออ นะคะ ท่านคือสมมุติเทพ เวลามีอะไรเขาจะบอกว่า ไปก้าวล่วงพระองค์ท่าน และจะมีอันเป็นไป อันนี้จริงๆ และแม่เชื่อว่าถ้าไม่เคยได้ข่าวอยู่ คนนั้นน้ำท่วม แล้วเขาก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า นึกถึงพระองค์ท่าน และเขาก็รอด เออ แม่ก็นึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอ ขอให้ครอบครัวแม่อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้ค่ะ ท่านมีปาฏิหาริย์จริงๆ ท่านคือสมมุติเทพนะคะ มันก็จะแยกแยะไปอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของแม่หญิงนะ ไม่เกี่ยวกับใคร <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็มาแม่มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ๋อมที่จากไป เพราะแม่เป็น เอฟ ซี เป็นพระเอกที่หล่อมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สุภาพ อืม เหมือนคุณปอทฤษฎีแบบนี้ค่ะ เขา เขาก็จากไปก่อนวัยอันสมควร นี่ก็คือเทวดาต้องกลับสวงสวรรค์แล้ว อ่า นี่คือโชคชะตา ลูกสังเกตไหมแต่ละคนอะหล่อๆทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้นที่จากไปอะ เออ พวกเขาคือต้องกลับสวงสวรรค์ อืม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปแม่หญิงนะคะ